มาดูแนวโจทย์ข้อนี้กันค่ะ สังเกตว่าตัวเลขยกกำลังสองทั้งหมดเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าเราไปคิดแบบปกติทั่วไปเลขจะเยอะมาก ถ้าเป็นพี่จะแนะนำให้น้องไปใช้สูตรผลต่างกำลังสองได้เลย เพราะสังเกตว่าตัวหน้าก็กำลังสอง ตัวหลังก็กำลังสองนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบหมดเลย สูตรมีอยู่ว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง น้องจะแยกได้เป็นหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลัง ฉะนั้นเราก็มาจัดการตัวเศษก่อนนะคะ ตรงนี้ให้น้องมองพจน์นี้เป็นหน้ากำลังสอง ตรงนี้เป็นหลังกำลังสอง เราก็จะแยกได้เป็น ตัวส่วน ตรงนี้ให้เป็นหน้ากำลังสอง ตรงนี้เป็นหลังกำลังสองนะคะ เราก็จะแยกได้เป็น นี้ตรงนี้เราบวกลบกันได้เลยนะคะ วงเล็บแรกนะคะของตัวเศษ ตรงนี้ลบกันจะได้สอง นะคะ วงเล็บหลังตรงนี้บวกกันจะได้สองหมื่น หารกับตัวล่างนะคะ วงเล็บแรก ได้สอง นะคะ วงเล็บหลังบวกกัน ได้สองพัน แล้วน้องก็ตัดเลขได้เลย สองกับสองตัดกันตรงนี้ สองหมื่นหารกับ สองพัน ตอบแล้วค่ะ ข้อนี้คือ สิบ ข้อ เอ นั่นเอง เรียบร้อยเลยค่ะ